ดแถวยาวอาดลาดแถวยาวอาดลาดพี่น้อง ปาด อุ้ยบักลำไยได้ผู้ละทุ่งผู้ละทุ่งแล้ว แสดงว่ามีโรงทานบักลำไยนำนี้นะ อันนี้โรงทานนี่เนี่ยโอ้พี่น้องก๋วยเตี๋ยว โอ้ย โอ้ย สวัสดีครับโรงทานจากไหนครับนี่นะ สวัสดีครับพี่นางปาดโอ้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเหรอครับเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับผม ก๋วยเตี๋ยวเป็ดหรือไก่ครับนี่นะ
เป็ดไก่หมู
โอ้เป็ดไก่หมูหลายอย่างเลยครับผม ปาดโรงทานมาจากไหนครับเนี่ยก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆนี่ครับผม
ร้านจับกังค่ะ
ร้านจับกังค่ะหอมห่วยๆเลยอุ้ยสุดโอ้วันเกิดโอ้ยสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday ครับผม มาทำบุญวันเกิด นางพ้นกระแมนที่ครับผม ครับครับผมสาธุครับสาธุครับสาธุครับ ปาดยาวอาดลาดเลยไปหางพ้นก่อนไปหางพ้นก่อนเดี๋ยวดูก๋วยเตี๋ยวปีแล้วจะไปทางนู้นต่อครับผม หอมห่วยๆเลยพี่น้อง เป็ดแท้ๆเพราะมันมีปีกครับผม <laughs> หอมห่วยๆเลยพูนะอุ้ยบักลำไยได้พูละท่งพูละท่ง ลำไยได้คนละถงคนละถงเลยครับผมบักลำไยที่เพิ่นมายกหนึ่งแล้วติ
ค่ะ
โอ้ โอ้อันเดียวกันหมดเลย จับกังเหรอครับผม
อยู่บ่เสาแก้วว่า
<laughs> ได้ทงหนึ่งแล้วติหรอ
ครับ
ลำไยภูบ่อบิดค่ะ
ขายไปหมดแล้ว
รถช่องก็หมดแล้ว
รถส่งหมดแล้ว
โอ้ย
แต่ก๋วยเตี๋ยว
เหลือแต่ก๋วยเตี๋ยวขายดิบขายดีเนาะ
ขายดี
จ้ะทีมงานเดียวกันที่ครับ
ทีมงานเดียวกันเมิดจ้ะ
จักจับกังจักจอจอพร้อม
น้องเบียร์หมูสด
โอ้คุณสจคนสวยสวัสดีครับสจครับผม
เจ้าของสวนทุเรียน ท่านสจ คนสวยคนสวยของมึงเลย
โอ้
เอารถช่องมานะคะ
โอ้ขอบคุณสจครับ
ทุกคนติดตามของทางดีเจอื่นด้วยเด้อ
ขอบคุณครับคุณนางขอบคุณครับขอบคุณครับ สุดยอดครับผม ท่านซอจอมาแจกเองครับก๋วยเตี๋ยวจับกังครับผม สุดยอดพุ่นนะ
เบียร์หมูสดมาแจกค่ะ
เออมาเป็นหยังดอกครับป้าไปเฮ็ดงาน เนี่ยรถสองเนี่ยเฮ็ดแต่หอยมันเนาะเบิดแล้วเนาะ
เห็นแต่หอยเอาไหมคะเห็นแต่หอยมันเนี่ย
<laughs> กับบักลำไยพุ่นเนาะบักลำไยพุ่นเนาะ ภูบ่บิดค่ะโอ้ สาธุครับสาธุครับยาวอาดลาดเลย คุณนะ จากร้านจับกังจากภูบอบิดจากสจ
ท่านสจและก็อดีตสทเบียร์
อดีตสทเบียร์เป่งมณีด้วยเหรอครับผมกับสจอะไรนะครับผม
สจอุค่ะ
สจอุครับผมสาธุครับ
อมรรัตน์แย้มพุ่ม
โอ้นามสกุลลุงเกี้ยวตะเนาะเป็นบ่ฮู้
แย้มพุ่มเหรอ เนี่ยคนอยู่เขตหนองผักก้าม
โอ้ สาธุครับ สาธุครับ สาธุ ยาวอาดลาดเลย ยาวอาดลาดเลย
ตอบแทนคืนพี่น้องเลือกคะแนนมา
เออ ครับผม ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ ได้คะแนนที่หนึ่งพุ้นติ ก็บ่ได้ที่หนึ่งกัน บ่ได้เป็นแล้วเนาะ เขาเอาเขตละคนนะ <laughs> พุ้นนะ บักลำไยผู้ละถุง ผู้ละถุง อายุ สาธุครับ สาธุ โอ้ พุ้นนะ นั่งกินอยู่แก่พุ้นก็มี